สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรเจาะสามตัวตรงโต๊ดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ก่อนที่จะไปรับชมผลสรุปและแนวทางต่อนะคะ พี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางเรานะคะออกนะคะ รอบพิเศษออก ห้าศูนย์แปด นะคะ เกือบแตกนะคะ ห้าศูนย์แปด เกือบแตกนะคะ แต่ไม่มั่นใจศูนย์นะคะ พี่น้อง ห้ามานะคะ ศูนย์มานะคะ แปดมานะคะ ในตารางของเรามีนะคะ พี่น้องจ๋า ห้าศูนย์แปด นะคะ ส่วน เก้าแปด นะคะ ก็มาแต่แปดตัวเดียวนะคะ ส่วนรอบปกตินะคะ พี่น้อง เจ็ดหนึ่ง นะคะ เจ็ดมานะคะ หนึ่งมานะคะ ส่วน สองหนึ่งสาม นะคะ สองไม่มา มาแต่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า รอบนี้หลุด รอบนี้หลุด รอบนี้หลุดนะคะ รอบปกติก็หลุดนะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะคะ สองหนึ่ง หนึ่งมาอีกนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรเม็ดเดียวของเราแตกกระจายเลยนะคะ พี่น้อง แต่สูตรเจาะสามตัวนะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะคะ สี่เจ็ดห้า นะคะ พี่น้อง สี่เจ็ดห้า สี่ห้าเจ็ด นะคะ แตกนะคะ พี่น้อง รอบ วี ไอ พี นะคะ แตกสามตัวนะคะ พี่น้อง น่าเสียดาย ห้าศูนย์แปด มากเลยพี่น้อง แอดก็พยายามเน้นว่าจะไม่ไม่เจาะหลายตัวนะคะ ไม่เจาะไม่เจาะหลายหลายคู่นะคะ พี่น้อง แอดก็เจาะแค่เท่านี้นะคะ แต่ว่า แต่มั่นใจว่าน่าจะมีนะคะ พี่น้องจ๋าก็เลยแตกจริงๆนะคะ แต่มารอบ วี ไอ พี นะคะ พี่น้องไปตามลุ้นกันต่อนะคะ สูตรเจาะสามตัวตรงโต๊ดนะคะ พี่น้องจ๋าวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จะหมูหรือจานะคะ ถ้าชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆต่อไปนะคะ เพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็ได้เขียนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่ ปี หกสี่ นะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ พี่น้องสูตรเจาะสามตัวตรงโต๊ดนะคะ พี่น้องจ๋ามาลุ้นมาดูกันนะคะ ว่าเลขในตารางมีตัวไหนบ้างนะคะ มีเก้ามีศูนย์มีเจ็ดนะคะ สอง ห้า สี่นะคะ แล้วก็แปดนะคะ ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวที่แอดเจาะพี่น้องก็สามารถที่เอาไปจับเองได้นะคะ พี่น้องจ๋า มาเจาะกันเลยนะคะ พี่น้อง แปดศูนย์เก้านะคะ แปดศูนย์ห้าจะมาอีกไหมแปดศูนย์ห้านี่ แต่ว่ามีในตารางนะคะก็เลยเจาะ แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์สองนะคะ ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสี่ ห้าเก้า ห้านะคะ สองห้าสี่ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์ห้านะคะ เดี๋ยวเน้นเดี๋ยวเน้นให้นะคะพี่น้องจ๋าตัวที่แอดชอบนะคะ ถ้าพี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะผิดถูกต้องขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ชอบนะคะแปดศูนย์เก้านะคะ ห้าเก้าสี่นะคะ ห้าเก้าห้านะคะกันเบิ้ลเนาะ เก้าศูนย์สี่นะคะแล้วก็ห้าศูนย์ห้านะคะ เก้าศูนย์ห้าด้วยนะคะพี่น้อง อย่าลืมไปกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวทางต้องกลับนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะรอลุ้นรอออกนะคะวันที่ยี่สิบเก้านะคะพรุ่งนี้จะหมูหรือจานะคะลุ้นกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้องโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะจบคลิปก่อนนะคะเลิฟๆทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ